สวัสดีจ้าโอนอวยพลอยกับเจกลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง เปิดคลิปมาก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ ขอให้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ ขอให้เป็นปีแห่งการรวยๆเฮงๆปังๆนะคะทุกคน ปีที่ผ่านมามันอาจไม่ดีสักเท่าไหร่ เจอเรื่องร้าย เจอเรื่องที่ไม่สบายใจ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับผู้คน เงินทองหายาก ครั้งก็มีความท้ออยู่ใช่ไหมคะทุกคน ปีนี้ก็ล่วงเลยผ่านไปอีกปีที่อดทน แม้บางครั้งชีวิตอาจจะผ่านความสับสนวุ่นวาย แต่เราก็ผ่านมันมาได้ทุกครั้ง ทุกปัญหาจะทำให้เราเติบโตขึ้นค่ะ แม้ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็ช่าง เราจะผ่านมันไปแน่นอน เพราะว่าหนักกว่านี้เราก็เคยผ่านมาแล้ว ขอบคุณปีที่แล้วค่ะสำหรับบทเรียนที่มันเข้ามานะคะ ทุกคน ปีนี้บทเรียนใหม่เข้ามาได้เลยค่ะ ฉลองให้กับ สิบสอง บทใหม่นะคะ ก็คือปีนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ขอให้เป็นปีที่น่าจดจำค่ะทุกคน ปีใหม่ การเดินทางใหม่ ครั้งใหม่ ความทรงจำใหม่ๆ และเป็นปีที่จะพร้อมรับสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาในปีนี้ค่ะพลอยก็อยากมาแชร์สิ่งดีๆกับพี่น้องจ้า วันแรกของปีเนาะพี่น้อง ขอให้การเดินทางต่อจากนี้ มีแต่รอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะ ขอให้การเติบโตนี้นะคะ มีความสุขบ่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามจ้าพี่น้อง มีความสดใสและก็เป็นที่รักของทุกคนค่ะว่าสิเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือเพื่อนนะคะ ก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ยก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี หวังว่าปีนี้นะคะจะเป็นปีที่ดีและก็เป็นปีที่ปังค่ะสำหรับเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะทุกคน เข้ามาสู่โหมด อี พี นี้ค่ะ ก็ขอให้ อี พี นี้นะคะ ส่งความสุขไปยังทุกคนค่ะ อันนี้ก็สิเป็นฉลองแค่ในคนในครอบครัวจ้ะก็สิมีญาติพี่น้องนะคะ ลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ มากินฉลองอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นอันบรรยากาศฉลองปีใหม่คือจังทุกคนฉลองนั่นแหละจ้ะทุกคน ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ทุกคนเมาแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่บ้านเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศร้านจ้ะก็เฮ็ดของกินกันนี่แหละค่ะทุกคนตำส้มตำบกอแล้วก็มีบาร์บีคิวค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูเฮ็ดให้อันฝรั่งเรากินค่ะ ปีนี้เราขอเมนูบาร์บีคิวเนาะทุกคนก็เลยเฮ็ดให้เรากินนะคะ ก็สิมีอันเมนูอื่นอีกค่ะย่างปลาเผาอ่าหมูย่างสิไหมคะทุกคนก็สิมีบาร์บีคิวนะคะ ก็จะเป็นอ่าอาหารแบบว่านี่แหละค่ะทุกคน basic basic ค่ะ ก็ฉลองปีใหม่กันเนาะชิวๆจ้า แล้วก็มีจับของขวัญกันจ้ากะสิคนนั้นก็ฮอมาคนนี้ก็ฮอมาก็อันบ่ได้ fix ราคาเนาะว่าเท่าใดจ้าพี่น้องก็แล้วแต่เลยตามแบบว่ากำลังเนาะทุกคนเนาะเอาแบบว่าสนุกสนุกขำขันกันไปจ้า ปีนี้ก็เป็นปีที่สองของแฟนพลอยแล้วค่ะกับฝรั่งหัวหน้านี่ละจ้าก็ปีที่แล้วนี่ก็ได้อยู่นำกันค่ะ ปีนี้ก็ได้อยู่นำกันเนาะแต่ปีหน้านี่อาจจะไปที่ฟินแลนด์นะคะพลอยกับแฟนอาจจะได้ไปฉลองที่ฟินแลนด์เนาะแต่ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ละปีจ้าว่าสิเอาจังใดจ้าอันนี้ก็รอเที่ยงคืนค่ะ เขาก็สิมีทั้งจุดพลุทั้งสนามช้างนะคะ วิวบ้านพลอยนี่ก็จะเห็นเลยค่ะ ถ้าทางสนามช้างอารีนาหรือสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาอ่ จุดพลุขึ้นมานะคะ วิวตรงนี้ก็จะเห็นเลยค่ะทุกคนก็ล้อมึงนะคะ ทั้งลูกหลานทั้งอย่างโอ้ยเยอะแยะเลยค่ะทุกคนมาแล้วก็อันเพื่อนคุณเจมานะคะ ทุกคนเขาเป็นลุงพลอยนี่เองค่ะ อันเราเป็นเชฟอยู่ในโรงแรมเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันซื้อของมาค่ะของกินของอยากจ้ะพี่น้องซื้อสู้กันกินจ้าก็นี่แหละจ้าเที่ยงคืนก็มาที่นี่กันนะคะ นี่ทุกคนก็อันตกลงกันว่าสิบ่ออกทางนอกเนาะค่ะเนาะก็จะถ้าเมาแล้วเกิดอาการอันเนี้ยก็จะนอนที่บ้านนะคะ ทุกคนก็สิบ่ออกไปข้างนอกบ่อยากให้ขับรถขับลาจังซี่แม่จ้ะสุดท้ายเที่ยงคืนแล้วค่ะทุกคนอันนี้พลุนะคะทั้งสนามช้างเขาจุดนะคะ ก็จะมีมุมอีกมุมหนึ่งที่เห็นชัดกว่านี้นะคะ นี่ก็คือมุมตรงนี้ค่ะ ทุกคน อันนี้ค่ะ แล้วก็มารอจุดนี่แล้วก็โชว์ฝรั่งเราโชว์โทรศัพท์อันอีกสองนาทีอีกสองนาทีเตรียมจุดเลยเด้อทุกคนก็โอเคมามาเตรียมพร้อมนะคะ แต่ทางสนามน่ะเขาจุดแล้วค่ะ ทุกคนอันทางโทรศัพท์นี่มันซาบ่เวลาเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะ ทุกคนอ่ะรอก่อนเนาะเอาเวลาของเฮาค่ะ ดีที่สุดเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะตอนนี้ก็เที่ยงคืนตรงแล้วนะคะ เตรียมจุดพลุนะคะ ฝรั่งเราก็เป็นปีแรกที่อันเล่นพลุแม่จ้ะแล้วก็ตื่นเต้นอยู่จ้ะแล้วว่าอันมีความสุขค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่เป็นปีที่พิเศษเนาะแฟนก็บอกค่ะ เป็นปีที่เราทำบ้านเสร็จแล้วก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่าง ปีนี้ก็แฟนบอกว่าเริ่มกันใหม่นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ลบมันไปอะไรที่เราคิดว่ามันทำไม่ได้หรือมันไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรค่ะแฟนเราบอกกับพลอยว่าทุกๆวันคือการเริ่มต้นใหม่ วันนี้เรายังมีเวลาเรายังมีกำลังทำให้มันดีที่สุดค่ะ Happy New Year ค่ะทุกคน เริ่มต้นใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ